สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับ AutoFun Thailand นะครับและเรานะครับอยู่กับเจ้า Supercar รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจาก McLaren Bangkok นะครับ McLaren Artura นะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยเปิดตัวในตลาดโลกไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เอง และใช้เวลาไม่นานนะครับก็มาถึงเมืองไทยแล้ว ด้วยสนนราคาที่ถูกลงมาเหลือ 16 ล้าน7แสนบาทนะครับ McLaren บอกว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่มียอดจองก่อนที่ลูกค้าจะเห็นรถด้วยซ้ำนะครับครั้งแรกของประเทศไทยเลยนะครับส่วนรายละเอียด detail จะน่าสนใจขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าครับ สมรรถนะของรถเนี่ยนะครับเป็นการจับคู่กันนะครับระหว่างเครื่องยนต์ V6 นะครับ 3.0 ลิตร กับระบบ Hybrid ตัวใหม่นะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยให้พละกำลังสูงสุดรวมกันเนี่ยถึง 680 แรงม้านะครับพร้อมแรงบิดสูงสุดเนี่ย 720 นิวตันเมตร แรงบิดมากกว่าแรงม้านะครับค่อนข้างมหาศาลเลยแต่แรงม้าของรถเขาเนี่ยก็ถือว่าสูงไม่เบาการส่งกำลังเนี่ยเป็นหน้าที่ของเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับซึ่งทำให้รถเนี่ยวิ่ง0ถึง100เนี่ยนะครับได้ภายในเวลาแค่ 3 วินาทีนะครับ0ถึง200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใน 8.3 วินาทีนะครับและ0ถึง300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยในเวลาแค่ 21.5 วินาที พร้อมทำความเร็วสูงสุดถึง 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต้องบอกว่าเป็น Supercar ที่ใช้เครื่องยนต์ Hybrid ที่มีสมรรถนะเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับ McLaren Artura คันนี้ครับ ภายนอกของรถเนี่ยนะครับโอเคก็ยังมี DNA ของเขาเป็น McLaren อยู่เนอะหน้าลาดท้ายยกนิดนึง แล้วก็ลักษณะสัดส่วนของรถเนี่ยตรงหน้ากับตรงกลางห้องโดยสารเนี่ยจะค่อนข้างเท่ากันและด้านหลังเนี่ยจะสั้นกว่านิดนึงนะครับด้านหน้ารถเนี่ยถ้ามาดูเนี่ยจะเห็นลักษณะของไฟแบบใหม่ที่เรียกว่า Hammer Headlamp นะครับซึ่งเป็นสิ่งใหม่ที่ McLaren บอกว่ามีการนำเสนอตรงนี้เข้ามานะครับมีความสวยงามมากขึ้น แล้วก็ผมว่ามันทำให้ตัวหน้ารถเนี่ยมีความดุดัน แล้วก็มีลักษณะของลูกตาที่เปิดกว้างขึ้นกว่าเดิมนิดนึงมาไล่ดูด้านข้างนะครับตรงตำแหน่งของใต้ไฟเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของ Air Intake นะครับแล้วก็หลังจากซุ้มล้อมาเนี่ยคุณจะเห็นตำแหน่งของตัวช่องอากาศนะครับออกมาจากซุ้มล้อ ซึ่งตรงนี้เนี่ยติดตั้งมาให้ในรถเลย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยทางกรรมการผู้จัดการของ McLaren Bangkok บอกว่าไอ้ตำแหน่งเนี้ยถ้าปกติคุณขายกันเนี่ยเขาก็ขายกันเป็นล้านแล้วนะครับแต่อันเนี้ยติดตั้งมาให้ในรถเลยยางคู่หน้าเนี่ยจะเป็น Pirelli นะครับพร้อมยางขนาด 235 35 19 นะครับยางหลังจะเป็นยาง 20 นะการตกแต่งโดยทั่วๆไปเนี่ยคุณจะเห็นความเป็นพื้นฐานที่เป็น McLaren อยู่ก็คือพวกตำแหน่งของอุปกรณ์ต่างๆมากมาย แต่เสริมมาด้วยเรื่องของระบบใหม่ๆที่มีเพิ่มมาให้มากขึ้นนะครับเช่นกล้อง 360 องศาก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วบานประตูเนี่ยยังเปิดแบบปีกนกนะครับในรูปแบบของ McLaren เหมือนเดิมตัวประตูเนี่ยมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาเลยนะผมว่านะมันง่ายต่อการเปิดปิดเหมือนกันแล้วก็ คุณจะเห็นช่องดักอากาศขนาดใหญ่มากนะครับซึ่ง McLaren คุยว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างสำหรับ Artura ก็คือความพยายามในการจะลดรอยต่อของตัวรถนะครับให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับแม้ตัวรถเนี่ยจะมีน้ำหนักตันนิดๆประมาณตัน4นะครับแต่ก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยมีความแข็งแรงที่สุดนะครับเอกลักษณ์ของ McLaren ที่ยังมีอยู่ก็คือตำแหน่งของท่อไอเสียนะครับซึ่งถูกวางอยู่ข้างบนนะครับตรงตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงซึ่งมันก็เป็นอะไรที่พอเรามองมาปุ๊บเนี่ยโอเคละ McLaren แน่นอน 100% นะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ชัดเจนสวยงามสำหรับเขาเดี๋ยวพาไปดูข้างในต่อ ตำแหน่งการเข้าบอกเลยว่า รถสปอร์ตนะครับเราก็จะ ต้องเบียดตัวเองเข้ามาในรถค่อนข้างเยอะภายในของ McLaren เนี่ยมีลักษณะที่ค่อนข้างเรียบหรูนะครับแล้วก็มีลักษณะที่เน้นในเรื่องของฟังก์ชันมากกว่าคุณจะเห็นว่ามันจะไม่ปุ่มอะไรเยอะแยะเลยนะครับแต่ตำแหน่งหน้าจอเนี่ยมันก็จะหันเข้าหาคนขับละนะครับแล้วก็มีการเลือกการใช้งานที่ค่อนข้างง่ายด้วยหน้าจอขนาดเล็กๆเนี่ยนะครับเหมือนกับยกฟังก์ชันทั้งหมดที่ปกติเป็นปุ่มกดมาอยู่บนหน้าจออันนี้อันเดียวเลยซึ่งถือว่าโอเคมากเลยนะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์แบบกดนะครับแบบที่เราคุ้นเคยกันดีแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยสำหรับ McLaren เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีตำแหน่งของการเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาก็คือเจ้าตัวฝั่งขวาเนี่ยในเรื่องของการควบคุมรถในเรื่องของการควบคุมระบบเครื่องยนต์เนี่ยมันถูกเปลี่ยนไปที่ของฟังก์ชันตรงนี้ซึ่งมันใช้งานง่ายมากเลยคือคุณขับอยู่เนี่ยคุณเอื้อมมือมานิดเดียวคุณก็แตะถึงนะครับแล้วก็เลือก ได้แตะได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นความพยายามในการออกแบบให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นแหละสำหรับ McLaren Artura คันนี้นะครับซึ่งถือว่ามีความน่าสนใจในฐานะที่เป็น Supercar Hybrid ของค่ายเลยนะครับซึ่งในเมืองไทยเนี่ยปีนี้เนี่ยมีโควต้าเข้ามา 10 คันนะครับรถคันแรกจะเข้ามาถึงเมืองไทยเดือนกรกฎาคมและพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยในเดือนตุลาคมนะครับโควต้าปีถัดไปอยู่ที่ 20 คันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากได้ Supercar ที่เป็นเครื่องยนต์ Hybrid เนี่ยคุณก็สามารถมาลองดูได้นะครับที่ McLaren Bangkok แล้วก็พร้อมจะให้จับจองเป็นเจ้าของแล้ววันนี้นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ McLaren Artura นะครับ Hypercar Hybrid ที่พร้อมจะให้คุณจับจองเป็นเจ้าของในรูปแบบของ Mass Production อย่างจริงจังจาก McLaren นะครับคุณสามารถควักกระเป๋า 16.7 ล้านบาทนะครับเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ทันทีนะครับยังไงก็มาลองดูกันได้เนอะรถมีความน่าสนใจมากๆแต่ถ้าอยากทดสอบเนี่ยรอให้พ้นเดือน 7 ไปก่อนค่อยมาทดสอบคันนี้ก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ฝากติดตามพวกเรานะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น www.autofun.co.th นะครับรวมถึง Facebook Fanpage และ YouTube Channel AutoFun Thailand และแอปพลิเคชัน AutoFun Thailand ของเรานะครับมีอะไรน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามานำเสนอใหม่อยากรู้อยากถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ